เราไปดูในเรื่องของการเปิด Open House กันค่ะ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเดินหน้าขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการการส่งเสริมธรรมาภิบาล เปิดบ้าน Open House รับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากผู้ประกอบการเลี้ยงไก่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ พลเอกอรชัย บุญสุขจิตเสรีกรรมการสปทสปปทพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมประสานงานกับผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมาและมีผู้แทนฝ่ายปกครองร่วมชี้แจงและรับฟังปัญหาที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองม่วงร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากฟาร์มไก่ในพื้นที่ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีปัญหาแมลงวันจำนวนมากความสกปรกและกลิ่นรบกวนจนกระทบกับสภาพแวดล้อมและการดำรงชีวิตประจำวันแม้หน่วยงานท้องถิ่นทั้งอบต.คลองม่วงปศุสัตว์สาธารณสุขและสำนักงานสิ่งแวดล้อมจะเร่งแก้ปัญหาแล้วนะคะแต่สถานการณ์ค่ะยังไม่ดีขึ้นและขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำนักงานปปทนะคะจึงเข้ามาเป็นหน่วยงานกลางค่ะประสานทุกฝ่ายเพื่อเร่งหาทางออกอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมส่งหนังสือให้อบต.คลองม่วงนะคะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดค่ะอบต.คลองม่วงกล่าวว่าได้มีคำสั่งให้ปิดฟาร์มไก่ชั่วคราว ยี่สิบ วันค่ะเพื่อให้ผู้ประกอบการเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วนในเวที Open House ในครั้งนี้นะคะมีผู้บริหารเจ้าหน้าที่อบต.คลองม่วงคณะกรรมการตรวจสอบสถานประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตและผู้แทนฟาร์มไก่ค่ะเข้าร่วมให้ข้อมูลต่อหน้าประชาชนโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านในพื้นที่ให้ได้รับความเป็นธรรมและยกระดับมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมค่ะและก็สุขภาพของชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ